โหรถคันนี้เปิดประทุนไว้ เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน โอ้โห บริหารอะไรนะ บริหารไม่ดีออกไป สวัสดีครับ เป็นนางฟ้าพระอินทร์ป่ะครับเนี่ย สวัสดีนางฟ้าครับ <laughs> นางฟ้าทุกคนอะ ก็กูบอกแล้วว่ากูเป็นพระอินทร์ราชา ไอสัตว์งูยักษ์วลินตา มึงจะเอาไงกูวะมึงจะเปิดศึกสงครามกูยังไง ไอ้งูยักษ์วลินตา ที่ข้าเผด็จการ